แกออกเป็นไง เจ้าน้อยกับบาดมือดอกเสือกน่ะ
โอ้ไหลแห้งเว้ย แดดน้ำน้ำไว้
เอาไผตัวนี้
แดดแห้งก็ไหลแห้งแล้ว
มันไปอยู่ยังของเขา
ท่อหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับหนึ่งนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งซ้ำไหนเอาคอแขนมาเพิ่งหน่อย ครึ่งซ้ำไหนซ้ำคอแขนหน่อย
ข้อไหนดีวะ ข้อไหนดีวะ
ซ้ำคอแขนนะครับนิ้วครึ่งซ้ำคอแขน
โอ้โห พอดีละพออยู่เครื่องแต่ว่าอยู่เครื่อง
ตอนนี้แดดมีเมฆ บังนะครับ
เป็นหน้าปังบ่พ่อใหญ่
การติดตั้ง ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ครับสองแผงสองแผงเนาะครับช่างสองแผงเนาะ สองแผงท่อท่อส่งหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับเนี่ยครับลุงเพิ่มครับ
ไปมาไปอันนั้น
เจ้าของเจ้าของ เจ้าของแปลงนาครับแปลงนาปลูกผัก เจ้าของไร่ปลูกสวนนะเอ้ยสวนไร่ฮะ
พวกน้องนาโมเดล
โคกน้องนาโมเดล ลุงเพิ่มครับลุงเพิ่มตัวนี้บ้านอะไรนะครับ
บ้านหัวนา
บ้านหัวนาอำเภอ
อำเภอสนมตำบลนานวล
ตำบลนานวลอำเภอสนมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าคุณลุงปลูกผักเยอะขนาดไหนนะครับ สี่ไร่ครับสี่ไร่ มีผักทุกชนิดนะครับ สำหรับการ ค้าขายนะครับ ตรงนี้ก็วางแผนจะปลูกแตงโมนะครับ ทำไมเราถึงมาติดตั้งไกลแท้ครับเพราะว่า ตรงบริเวณที่ปลูกผักไม่มีตาน้ำนะครับ เจาะน้ำไม่ได้นะครับเจาะมาแล้วสามบ่อใช่ไหมครับช่างสามบ่อเนาะ เนี่ยครับบ่อที่สามได้น้ำนะครับ น้ำเยอะมากครับ ตอนนี้เราทดลองเปิดมาแล้วประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับก็ยังไม่แห้ง เนี่ยครับ เนี่ยครับน้ำดีบ่ลุงน้ำดีบ่
ดีมากเลยน้ำ
เป็นยัง
น้ำกระบอกจ้างปานไหน
โอ้น้ำก็บ่จ้าง ประทับใจบ่สุด
ประทับใจเลย
ถ้าถ้าแม่นให้สิบคะแนนนี่ให้จักคะแนน
ในสิบเต็ม
โอ้ให้สิบเต็มบุแล้วว่าแต่ให้สิบเอ็ด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูระบบปั๊มน้ำนะครับว่าเป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็นแบบสองแผงนะครับสองแผงนะนี่สองแผงครับ แบบ mono half cell นะครับ
ที่ลำชีเหมือนกัน
mono half cell
การหาทางน้ำทางน้ำอยู่
ขาตั้งแผงของทีมงานเราก็จะสูงกว่าคนยืนครับสังเกตดูนะครับประมาณร้อยสิบเซนนะครับ
เขาสแกน
เนี่ยครับเพื่อป้องกันวัวควายครับที่จะเข้ามา
จอดอจอดอยางหนา เขาว่ามันงวยเขากันที่น้ำเขาว่าแม่นว่า
ทำร้าย
เขาว่าจังซั่น
ระบบของเรานะครับ สองแผงนะครับ
เราก็ใช้ความสเต็ปหาความ
มี เอฟ ซี ตามมาดูผลงานเยอะนะ
ง่ายที่พวกอำนาจพวกก็ใช้
นี่ก็เป็นตอหม้อของเรานะครับ
ผมมีตังค์ซื้อ
เราจะเป็นระบบ ตอหม้อนะครับ ไม่ต้องไปเทปูนทับนะครับ มันจะทำให้ สนิมกินเหล็กเร็วนะครับ เราทำระบบตอหม้อมานะครับ
บางทีพวกช่างบาดาลมัน
สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ
ว่าน้ำห้อนเนี่ยนี่
นี่เป็น เป็นชุดที่สิบแล้วครับสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ